ฮะตกใจหมดเลย
อย่าอย่าพูดไปสิป ปกติเที่ยวป่าวประกาศไปทั่วเหรอว่าเธอจูบใครน่ะฮะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคุณต่างหากที่พูดเองอะ
ก็เธอจะพูดไม่ใช่เหรอ
ยังไม่คิดจะพูดเลย
เจ้าพวกนี้ จูบกันแล้วเหรอ
มันเรื่องของฉันคุณจะมาสนใจทำไมอะเรากำลังคุยเรื่องจูบของฉันอยู่
นี่ ไม่มีใครถือสิทธิ์เรื่องจูบฝ่ายเดียวหรอกอีกครึ่งหนึ่งก็จูบฉันนะ
ตามใจงั้นก็เอาไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ละฉันไม่ต้องการ
งั้นฉันจะถือสิทธิ์เอาไว้เอง
เธอนี่มันโลภจริงๆเลยฮะ
ฮะ โถ่ย
คนบางคน ไม่กล้าโทรศัพท์ด้วยซ้ำเพราะเขาไม่มีนามบัตร แต่ว่าสองคนนี้
เอ้า อะไร
ฉันน่ะ ดีใจที่นายกลับมานะแต่ว่าเราควรไล่เด็กคนนั้นออกไปไหม
ฮะ
ทำไมไม่อยากเหรอเราไล่เธอไปแล้วก็มีความสุขเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาดีไหม
ตอนนี้นายพักอยู่กับใครล่ะ
ถ้าเธอไม่ใช่เจ้าสาว Goblin ฉันก็จะไล่เธอไป
เธอรู้แล้วว่าเราเป็นใครเราจะไล่เธอไปให้ป่าวประกาศไม่ได้อืม
ถ้าให้ห้าล้านไม่ปากโป้งแน่แบบในละครไง
ถ้าลองจ่ายให้ครั้งหนึ่งแล้วจะไม่มีวันจบอีกอยากจ่ายตลอดไปไหมล่ะฮะ
หรือนายอาจจะแค่อยากให้เธออยู่ต่อ
แหมฉันนี่แหละอยากให้เธอไปอยากให้เธอไปยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นน่ะหืม อะไร
เธอจับดาบไม่ได้ที่จริงแล้ว นายรู้สึกดีใจใช่ไหมล่ะเพราะนายจะได้อยู่ต่อไง
นี่ทำไมฉันต้องดีใจด้วยบ้าหรือเปล่าฉันรอเวลานี้มาตั้งเก้าร้อยปีเชียวนะ
ถ้างั้นฉันจัดการเธอให้เพื่อมิตรภาพเราเธอคงทำนายรำคาญเธอจูบนายด้วยไม่ขอนี่
ระหว่างเราไม่มีมิตรภาพอะไรทั้งนั้นแหละเพื่อนที่ไหนมันอยากให้เพื่อนตายกันเล่า
นั่นไง นายดีใจที่ตัวเองไม่ต้องตาย
ไม่ใช่ฉันก็แค่มีสัญญาที่ต้องรักษาฉันเซ็นสัญญาไปแล้วนะจะบอกให้คำพูดของผู้ชายนั้นเชื่อถือได้ฉันน่ะสัญญาแล้วก็รักษาสัญญาด้วยเพราะเป็นลูกผู้ชาย
และตอนนายให้โฉนดฉัน ไม่ใช่ลูกผู้ชายหรือไง
นี่ถ้าหาก Goblin โกรธขึ้นมานะเฮ้ยนี่เอ้ยกลับมาก่อน อย่ามาโทษอย่ามาโทษ ไอ้ยมทูต
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ